อุ้ยอ้าอุ้ยอีอู
โอ้นอนนี่นะ โอ้ถอยถอยถอยทิศทิศบ่ตัวกับแตนทิศ
แล้วพ่อ
แห่แม่สุภา
พาไปใส่ละพ่อมันน่ะ
พาไปหาหน่อยมาแกงสวยล่ะ
หัวหักแม่ง
ห่วยแมบ เฮ็ดหยังล่ะแมบ
เอ็นออกแอล
หยังก็
เอ็นออก
โอ้ยสี่แมงเอ้ยจักมึงบอกหยังก็บักห้าขวมึงเอ้ย
ยังว่าเอ็นออกเอ็นออก
รู้เรื่องรู้เล่าอย่างบ้าเอ้ย
เออเอา โอ้มายังมาไว้เลยหวยนางมา อันมึงห้องมึงลำหาที่แต่หยังกว่าผีที่พิษปากสูนะ มีความสุขหลายบ่สูพามาหาแนวอยู่แนวกินละมีความสุขหลายบ่สู
มันบ่หมันบ่พ่อผิวปาก
มันบ่มันมันหากินบ่มันไผพาสุเฮ็ด
อยู่ไสล่ะพ่อ
โอ้เนี่ยทิศ ได้อยู่นี่นี่นอบักใหญ่ได้ทิศพอได้กินอยู่นะ
นั่นล่ะสิบ่ได้ขั้นต่ำเข้าไปติพ่อมันคือเสียบแท้
เบิ่ง เดี๋ยวพ่อสิเอาดอกสูอยู่ซื่อๆ
เออสั่นเอาลุยลุยพ่อลุย
โอ้นอใหญ่ดีเว้ยพอได้แกงสวยอยู่ดอกเฮาโอ้นอนี่นะ โอ้ถอยถอยถอยทิศทิศบ่ตัวกับแตนทิศ แม่นมันเล่นกูแล้วทิศถอยออกไปบ่ตัวกับแตน โอ้ใส่ว่าคือบ่มีหางมันบ่
ได้พ่อพ่ออยู่ไสอ่ะ มันต่อบ่
เล่นพอแล้วล่ะ บ่ตัวกับแตนล่ะเนี่ย
ไปเอาไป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 
โอ้ที่ปวดเอ้ย เปลี่ยนแผนเลยในแนวเนี่ย
เอายังล่ะพ่อป่ะน่ะ
โนไม่ก็บ่ได้ละมีแตนมีตัวนะ
เอายังพ่อเอายัง
ห่วยมันสิบ่ได้ไปเอาป่ามาปนสวยบ่เนาะผู้ละห่วยผู้ละทิศ
ไปก็ไปแล้วพ่อเอ้ย
ไปสั่นเฮาเปลี่ยนแผน
ไป ไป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 
เดี๋ยวนั่งเซาเมื่อยจากบาทก่อนพอเมื่อยหลายวะ
โอ้เมื่อยคือกันละย่างมาไก่แต่ปลาหน่อไม้พุ่นโอ้
ย่างไก่ โอ้มันเป็นสิปวดไหมทิศ
ปวดบ่
เออจังมันไข่มันปวดนี่นะ
โอ้ถ้าปวดมันบ่ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่
โอ้เป็นวือวือนะทิศ
แต่จังซี่ เอาไปบ้านเหียเลยพอลงน้ำเศร้า
แม่นบ่
ไป
ไปสั่นนะทิศ
ไป
โอ้ยอย่าเฝ้าดินี่อย่าละละอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เฮ้ยจ้ะ เอา
โอ้ย
มันเป็นหยังอ่ะ
แมง
เป้า
แป้นนี้แป้นนี้ยกแป้นออกยกแป้นออก
โอ้
โอ้
ย โอ้ย
ยหาขวดเอ้ย
เอาลงน้ำล้างน้ำล้างน้ำพอ
โอ้แต้มตอดพอแมงนี่แป้นนี่
โอ้โหโอ้โหขึ้นหัวเลยพอ
ว้าย
ขึ้นหัวเลย
บ่แม่นว่าพอขี่คุยเด็ดป่าสมัยที่กี้นี่โตเฮาคุยพวกนี้ตัวใหญ่
เขาจะได้ใส่เอา
ไป เอาแหละทิศ
ไปไป
ไปลงมา น้ำนวดล่ะแหเด้
เอ้าเจ้าบ่ได้เอามาบ่
กูก็ว่ามันสูออกมาเนาะ
โอ้
แล้วสูสิสเต็กไหนระบาดนี่
เดี๋ยวข่อยคิดออกแล้วพ่อ
หยังล่ะไม่ทิศ สูสิเฮ็ดหยังนี่
โอ้ยเหียแล้วพ่อ
แหแม่สูมา โอ้ยหาขวสูเอ้ย กูพ่อเฒ่าสูได้บ่แม่นนั่นเซี่ยวสูได้ดิ โอ้ยส้มขี่บาปใจเอ้ยเล่นบ่ฮู้จักความแล้วสวยเนาะ โอ้ยสมัยอ้ายเด้อล่ะไอ้ที่เว้าสู่ฟังเด้อ สมัยอ้ายนี่ สมัยอ้ายเด้อ เว้ย สมัยอ้ายว่าได้มานั่งจังซี่เด้อสมัยอ้ายน่ะบ่มีไผเข้าใจสมัยกูเลยสมัยอ้ายน่ะบ่มีไผเข้าใจกู
โอ้เดี๋ยวเขาพาไปดอก
เฮ็ดหยังน้อง ว่างก่อน เฮ็ดหยังเว้าผู้สาวสมัยน่ะ
เอาเดี๋ยวสำนีนะไอ้ไส้เรามาเล่นน้ำ
โอ้ย จะแม่นสิร้ายเนาะสูเนาะไอ้ที่เว้าสู่ฟังเด้อ สมัยอ้ายนี่มันบ่ได้มาเว้าโทรศัพท์จังซี่เด้
เฮ็ดจังไสสัตว์
เว้ยแต่ว่าเห็นหน้ากันนี่เหลียวเบิ่งตากันซื่อยังมื้อแลงอ้ายขึ้นฮอดเฮือนพุ่นนี่ น้ำรถ บ่ได้มาเว้ากันเสียเวลาสิดอก สมัยอ้ายโอ้ยอ้ายนี่บ่ธรรมดาเด้น้อง หมูโตเกิดมาทันอ้ายเสือ คันตัวเห็นสมัยอ้ายตะกี้นี่เฮ้ยหมูตัวนี่แบบยกให้เฮานี่เป็นไอดอลเลยเด้ ผู้สาวอันอยู่บ้านหนองผือนี่ เฮ้ยแต่ว่าเฮาเห็นปั๊บเฮาย่างเข้าไป บ่ทันได้วางไหนนะ เรียบร้อย แถวเว้ยแถวหนองแม่งแถวบ้าน
โอ้ ยนี่เศร้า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 โอ้ย
โค คอนดอนเมืองนี่แม่นเบิด โอ้ยอันนี้ไอ้เว้าเรื่องสมัยอ้ายน้อง
ไปไปไปโอ้ยเศร้าเศร้าเศร้า
มาไออาอา อินน้ำมันอมอดเอื้อนนะเนี่ย
โอ้ยเฮ็ดหยังล่ะแม่
โอ้เอาอ่างอาไม่
ฮะ
อินเนี้ยน้ำมันอม
โอ้ย
อัน
อันซุปนี่นะยังบ่ปานใดเนี่ยสมัยอ้ายเด้อ ขวดแก้วเด้ขวดละ5 บาทอันนี้เท่าไหร่นี่30 40 บาท
แอง
สมัยอ้ายเป็นบ่าวนี่โอ้ย ขวดละ5-6 บาทซ่าก็นี่อีก
อืม
แต่ว่าซุมื้อนี่จักเอาหยังทัวมาเฮ็ด โอ้ยอ้ายว่าสมัยอ้ายนี่ถ้าเข้าได้กี้นี่คันผู้ใดได้กินนี่เป็นโคกแก้วเด้เท่โอ้ยยังเท่โอ้ยหมู่รุ่นอ้ายนี่บ่มีไผซ้ำอ้ายเด้เพราะว่าซุมหมู่รุ่นอ้ายนี่บ่ได้กิน นะอ้ายนี่ มีเงินได้อ้ายไปกรุงเทพมากเนาะอ้ายมีเงินหลายเด้
ว้า
อซื้อน้ำโคกแก้วกินเนาะบู้แล้วอ้ายได้กี่สมัยอ้ายเด้อน่ะ
ว้า
ผู้สาวนี่พอเห็นเฮากินโคกนั่นว่าน่ะผู้สาวมานั่งน้ำหมู่เด้
อ้อ
ผู้สาวอยากกินโคกน้ำเฮาเนี่ยแต่ว่าโอ้ซุมื้อนี่จังเสีย บ่ทันสมัยอ้ายดอกน้อง
โอ้ อีอันมันอ่างอินไออันเนี้ย ยังเอาอันอ่างนี้เอิ้นยกไว้มัดเอฟ
แหม่
โอ๊ตเอิงอวด
แจ็คแมนบ่หยังเนาะสมัยกูบ่มีเด้จังซี่นะโอ้ยหาขวบเอ้ย
ไออิน มันเอาไหนแม่
ว้ายแดง เฮ็ดหยังอ่ะเนี่ย
บ้านต่อท่าน
โอ้ยต่อย่างหยังมาหน่อยแท้โอ้ยสมัยอ้ายเด้อล่ะเต่าทานอ้ายอันพ่ออ้ายเฮ็ดไว้โอ้ยใหญ่กว่านี้ โอ้ยสิมาเฮ็ดพ่อซะนี่มันพ่อกำกาตัวเนี่ย สมัยอ้ายเฮ็ดนี่ห่วย ฟืนต้นใหญ่ๆเนี่ยใหญ่นี่แบกมาเทื่อละท่อนเทใส่อ้ายแบกผู้เดียวเด้สมัยอ้ายน่ะ มาเฮ็ดเตาเนี่ยโอ้ยหมูตัวที่มาเฮ็ดพ่อนี่มันก็บ่พอกินเด้อ คันขี้ข้านปานนั้นก็คือบ่ไปหาซื้อเอาสมัยอ้ายนี่บอกเลยว่าฟืนเนี่ย บัก มีแต่บัก ไม้บกพี่ ไม้บกต้นใหญ่ๆนี่เอามายัดใส่อ้ายแบกมาผู้เดียวสมัยอ้ายอะ
โอ้
แต่ว่าอันนี้ซุมื้อนี่เฮ็ดขี้ข้านพ่อกำการโอ้ยซ้ำนี่ก็ยังมาหาเฮ็ดให้คนเบิ่งเนาะ
โอ้
มันสู่สมัยอ้ายบ่ได้สมัยอ้ายนี่
หามเอ้ยยังไปกับสมัยอ้ายสมัยอ้ายเนาะ
กูผิดหม่องใดเอ๊ะกูก็เว้าความจริงเนาะสมัยอ้ายเนาะเออ แม่งตัวเอ้ย ไม่ แดง เฮ็ดหยังอ่ะเนี่ย
สุมต่อต้นตาลนี่แล้วมันหกไปสุมออก
โอ้ยสมัยนี้เขาบ่อนสุมกันแล้วสมัยอ้ายนี่ ต่อใหญ่ซ้ำนี่นี่โอ้ยบักกดนี่เอาบักจกเนี่ยเอาบักจกก้นอ้อมตีนยันออกซื่อแล้วเนี่ยมุดโอ้ยจะมันมักเฮ็ดยากเนาะสูเนาะมันทำลายบรรยากาศเขาก็ประกาศอยู่เป่งๆอยู่สูก็ฟังเนาะสมัยอ้ายบ่มีจังซี่ไอ้บ่ได้เอาไฟมาสุมสิดอก สมัยอ้ายนี่
โอ้
พ่ออ้ายนี่
ยังก็มีแต่สมัยอ้ายสมัยอ้ายไปใส่กับสมัยอ้าย เขาเจ้าสมัยอ้ายเจ้าบักจกมาก่อนเนี่ยข่อยเด้อ
แม่งกูเว้ากับผู้ใดคือเป็นจังซี่ก็คือเว้าบ่ได้ว่าพวกนี้ว่า สิก็เอาเนาะสูเนาะ แดง เฮ็ดหยังน่ะ
นั่งเล่น
เว้ย สมัยอ้ายบ่ได้มานั่งจังซี่เด้สมัยอ้ายน่ะ สมัยอ้ายนี่ตะกี้นี่คันอยู่ซื่อนี่อ้ายสิไปหาไถไร่ไถนาไถสวนเด้สมัยอ้ายบ่ได้มานั่งเฮ็ดเรื่องไร้สาระจังซี่ดอก ตวนเข้าใจบ่ที่เฮาเว้าอยู่เนี่ย เออ
พี่บ้าเอ้ย
มันเว้าให้ไผ โอ้ยแม่งเอ้ย บ่มีไผเข้าใจสมัยกูเลยสมัยอ้ายน่ะบ่มีไผเข้าใจกู
บักพี่บ้าเอ้ย
โอ้ย ถนนสามเลนสี่เลนจะแม่นพัฒนาคักซุมื้อเนี่ย โอ้ยฟ้าก็ส่งมืดครึ้มส่งฝนสิตกบ่ายผู้สาวสำน้อยมึงเด้อ โอ้ยบักไหนบักไหนสุกกูไอ้ตีกูมึงกันเลย มันก็ตาดีมึงดิ
โอ้ยบักบอดมันนี่มันสามเลนสี่เลนไหนเนี่ยมีแต่ให้หน้ากระโดดเนี่ย
มึง โอ้
โอ้ยมึงจางให้มันถึก
ย มันพัฒนาแล้วมึงมารู้จักตีแล้วเนี่ย
โอ้ยเป็นไงมันกินข้าวกินน้ำมาและบ่เนี่ย
กินมาแล้ว
ฮะ
กูกินแล้วโอ้ยหากูกินกับมัน
โอ้ย
ก้อยกุ้งไงแซ่บแซ่บโอ้ยคิดพ่อผู้สาวสำหน่อยนะ
ฮะ โอ้
บ่ได้ยินเดียวนะ
หมอนี่ถามกับว่าปากว่าเป็นจังไดเด้อนี่
โอ้ โอ้ชีวิตกูพ่อแต่จังสี่บ่ฮะ
มึ
หมูกับหมูหูหนวกแม่งโอ้ย
ง ตาบอดพ่อมึงอันปากคือความบ่เนี่ยว่าเว้าเนี่ย
คือแม่งไหนดูเดียว
ฮะ
รู้นายน้ำบักหูหนวกเลยเว้ย
โอ้ยจะได้บ่ได้มาเลี้ยงงัว เอ้า เป๋มาใส่เนี่ย
โอ้ยบักเป๋แล้วมันอยากให้โลกกู
เอ้ากู
มึงบักเป๋บักเป๋
กูบ่ได้ยัก
มึงอะไรยักบักเป๋
เอ้า กูไม่ได้เป็นบ้าดิมาบอกกูเนี่ยบ่ได้เป็นบ้าดิ
มึง เอ้ยมึง
โอ้ย บ่ได้บ้าเด้
นำมึงจะไฟมึงเนี่ย
กูบ่ได้ว่ามึงบ้า
พี่บ้า มากินเขา
บ่กินเหล้า
พาไปกี่เขาอยู่บ้านกู
เอ้า
ได้ยังกินล่ะ
ไปขุดปู
ได้ยังกินล่ะ
ได้ ปุดปัดปุดปัดปัดปัดหู้
ต้นปลา
กินปูจังไหน เอ้า บักบอดไปไสแล้วนี่
บ่ไปไสล่ะ
ไปอยู่หยังพุ้น
กูพ้อกบ กูสิมาเอากบอันไปป่นใส่สวยเนี่ย ใส่พาข้าวเนี่ย
โอ้ย บอกแล้วยังเว้าใหญ่เนาะมึงเนาะ
บ่ บักห่านี่ มึงบอด มึงเว้าใหญ่เนาะมึงเนาะ มา กูสิเอามึงไปกินข้าวดิ
โอ้ย กูเห็นกบซื่อๆดอก ถ้ามึงบ่มาเอิ้นนี่ กูนี่ได้แล้วเนี่ย บักห่ามึงเอ้ย
โอ้ย สูนี่เนาะ แต่ละคนนี่ กูหิวข้าวสิตาย ยังสิพากูไปขุดจอมปลวกอยู่สูนี่ มันเป็นจังได๋ก่อ
บักผีบ้าเอ้ย
บักแมบตัวน่ะ
โอ้ แมบติ แมบติ
แม่เฮ็ด เอ็ด
แมบ
หนัง หนัง
อุ้ย อา อุ้ย อีอู
ฮะ ไหว้ปู่ฤาษี
ปู่ฤาษีติ
อุ้ย อีอู
สาธุปู่ฤาษี โอ้ มื้อนี้ได้มาพบมาพ้อ
โอ้ย มาอันนั้นอัง อุ้ย อีอู บ่ได้อายอูเลยอี
ห่าสูเอ้ย มึงเป็นปู่ฤาษีเขาลี่ขี้ โอ้ย
โอ้ย อุ้ย อี อุ้ย อี ห่ามึงเอ้ย โอ้ย
บักผีบ้าเอ้ย